สวัสดีพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับวันนี้ก็ช่องหนุ่มพระบ้านเมาๆนะพี่นะมาแล้วนะครับนะคลิปใหม่ EP ใหม่นะครับชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะพี่นะ 0919285535 นะครับ 0919285535 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชมชอบยังไงนะฮะโทรพูดคุยสอบถามกันได้เลยผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ แอดไว้ได้เลยนะพี่นะหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกนะครับเป็นไลน์แอดก็จะเป็น @937gyicl นะครับ ไลน์แอดก็จะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนนะพี่นะเวลามีคลิปใหม่มาลงกันนะครับผมก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์แอดก่อนเลยนะพี่นะ สำหรับวันนี้นะครับชิ้นแรกวันนี้นะฮะมีราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่300 บาทเลยนะครับ ชิ้นแรกวันนี้นะครับเป็นพระเลี่ยงนะพี่นะพระเลี่ยงเนื้อดินนะครับ องค์นี้มาพร้อมตลับสวยๆแบบนี้นะฮะ300 บาทนะพี่นะเอาไปพร้อมตลับแบบนี้แหละนะครับมาพร้อมตลับไปพร้อมตลับเลยนะพี่นะ300 บาทนะครับ <coughs> รูปภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมส่งให้ชมกันนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่2ครับ เป็นพระปิดตานะฮะชิ้นนี้เป็นเหรียญหล่อพระปิดตานะครับ เนี่ยเก่าดีนะพี่นะองค์นี้นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะพระปิดตาหล่อเก่าๆแบบนี้นะครับ <coughs> รายการที่2นะครับ300 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่3ครับ นี่บ้านๆเลยนะพี่นะเป็นพระลีลาสองหน้านะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อ ชินเขียวนะครับชินเขียวนะเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ พิจิตรหรือเปล่าสองหน้านะครับ นี่นะฮะได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ มองชัดไหมครับ เนี่ยบ้านๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าแท้เดิมนะฮะ น่าจะมีแมงเข้าไปทำรังอยู่ข้างในนะพี่นะเนี่ย แบบนี้นะพี่นะใครดูชอบจัดไปแล้วกันนะครับ300 บาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่4ครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะพี่นะเนื้อผงนะฮะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่ทราบที่นะครับ เอา300 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่4รายการที่5นะครับนะรายการที่5แล้วนะฮะ เป็นรูปหล่อนะครับนะรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะอันนี้ไม่รู้ว่าออกวัดไหนยังไงนะพี่นะนี่นะครับ ได้มาแบบนี้นะฮะเหมาติดมานะพี่นะ เนื้อเป็นตะกั่วนะครับเนื้อเป็นตะกั่วนะฮะ มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบจัดได้นะครับรายการที่5นะฮะ300 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่6ครับ นี่ฮะ เดิมๆมาพร้อมตลับนะพี่นะแต่ฝาไปไหนไม่รู้นะฮะ นี่ฮะไปเหมาในบ้านได้มาแบบนี้นะ นี่ครับ ความเดิมคือ เขาใส่กรอบไว้น่าจะนานมากนี่ฮะพี่ดูฟองน้ำนะเก่ายืดเปื่อยเลยนะครับนะเก่าแห้งแข็งติดอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็คือผมพยายามดีดแล้วมันไม่ออกนะพี่นะ พยายามดีดแล้วไม่ออกก็เลยอ่ะเดี๋ยวลงทั้งแบบนี้ก่อนละกันแต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนที่ปิดนะครับเดี๋ยวผมจะแล้วให้ผมแกะให้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามแกะให้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเนี่ยผม มันมาแบบนี้เลยนะฮะก็ชอบความคลาสสิกก็จัดไปแล้วกันนะครับเนาะได้มาแบบนี้นะฮะ นี่ครับอ่ะเก่าๆแบบนี้นะครับนะดูชอบจัดไปนะฮะรายการที่6นะครับเป็นพระท่ามะปางนะพี่นะผมดูแล้วนะฮะเป็นพระท่ามะปางนะครับองค์นี้ไม่ตัดปีกด้วยนะฮะเนื้อดินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชมชอบจัดไปนะพี่นะรายการที่6นะครับ300 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่7ครับ เป็นเหรียญนะครับนะชิ้นนี้นะฮะเป็นเหรียญผ่านตลอดนะฮะ เหรียญผ่านตลอดนะครับเนาะนี่ก็ได้มาบ้านๆเดิมๆเลยนะฮะเป็นเหรียญหลวงปู่ผ่านนะครับเนาะสกลนครนะครับ นี่ฮะ ได้มาทั้งแบบนี้เลยนะครับนะรายการที่7นะครับ300 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่8ฮะ เหรียญหล่อนะพี่นะองค์นี้นะครับนะหนุมานแบกแท่นนะครับหลวงปู่สุข ออกวัดของขอมนะพี่นะถ้าจำชื่อไม่ผิด นะฮะเป็นหลวงปู่สุขออกวัดของขอมนะพี่นะองค์นี้นะครับเนื้อตะกั่วนะ รายการที่8นะครับเอา400 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่9ครับ เป็นพระผงนะครับนะพระผงคุสะหลวงปู่เผือกนะครับพระผงคุสะหลวงปู่เผือกนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะฮะ สวยๆแห้งๆนะพี่นะเนื้อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้มีตำหนินะพี่นะมีตำหนิตรงนี้นะครับ บิ่นนะฮะ นะครับนี่ครับบิ่นตรงข้างล่างนะพี่นะแต่เนื้อในนี่คือเก่าสวยเลยนะฮะเห็นชัดเลยนะครับ น่าจะไปโดนขอบกล่องนะพี่นะเพราะว่าเหมือนล่วงใส่กล่องเหล็กแล้วก็ไปโดนตรงขอบสันขอบกล่องเหล็กพอดีนะครับเนาะก็บิ่นไปนิดนึงนะครับใครรับสภาพได้จัดไปแล้วกันนะพี่นะรายการที่9นะครับ400บาทนะฮะ เก่าสวยนะพี่นะเก่าสวยเลยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่10ครับ เป็นเหรียญนะครับชิ้นนี้นะฮะเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับนะเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ82นะฮะ องค์นี้น่าจะเป็นเหรียญย้อนนะครับนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณปี2กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะ นี่นะฮะ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ400บาทนะครับนะรายการที่10นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่11ครับ นี่ครับของมันของเด็ดมาแล้วฮะ อันนี้วางผิดราคาด้วยนะไม่เป็นไรนะพี่นะได้แล้วนะครับเนาะวางไปแล้วนะฮะเป็นพระสมเด็จนะครับนะองค์นี้นะฮะพระสมเด็จฐานแซมนะครับองค์นี้เนื้อ มันมากนะครับนะมันสวยเลยนะครับ เนี่ยเส้นบังคับซุ้ม เส้นคมๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ เก่าสวยแบบนี้นะครับดูชอบจัดได้นะพี่นะรายการที่11นะครับ400บาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่12ครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะพี่นะพิมพ์เป็นวัดระฆังเลยนะฮะ เนื้อหาดีเนื้อหาโดนเลยนะครับนะเหลืองๆสวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ เนื้อดีๆเนื้อโดนๆแบบนี้นะพี่นะเอา400บาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับ องค์นี้เป็นพ่อปานนะพี่นะพ่อปานเนื้อดินนะครับองค์นี้เป็นสาริกานะฮะอุดเดิมนะครับ นะฮะ สาริกานะพี่นะอุดเดิมๆเลยนะครับ400 บาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่14ครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้ก็เดิมๆเลยนะครับเหรียญแกะจากตลับมานะพี่นะแบบนี้นะฮะเป็นเหรียญ ชนมายุ95พรรษานะครับก็ปี25นะพี่นะ2525นะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะพี่นะเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ แท้เดิมๆเลยนะฮะเนี่ยบ้านๆนะพี่นะได้มาแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เอาไป400บาทนะพี่นะใครดูชอบก็จัดไปแล้วกันนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่15นะครับจะเป็นราคา500บาทแล้วนะพี่นะ ชิ้นแรกเลยนะฮะเป็นรูปหล่อนะครับนะรูปหล่อพระพิฆเนศนะครับองค์นี้เนื้อแก่ทองนะพี่นะนี่ฮะแก่ทองเลยนะครับ แล้วพี่ดูครับ คราบขี้เบ้าเดิมๆนะฮะเก่านะพี่นะไม่แน่ใจที่นะครับองค์นี้เป็นโลหะผสมนะพี่นะแต่ว่าแก่ทองนะครับเกล็ดกระดี่ขึ้นบานเลยนะฮะ นี่ครับ <coughs> ไม่แน่ใจที่นะพี่นะนั่งใบโพแบบนี้นะครับ นั่งซุ้มใบโพแบบนี้นะไม่แน่ใจที่นะแต่ว่าดูชอบจัดไปแล้วกันนะฮะศิลปะไปทางใต้นะครับเนาะแต่ว่าขออนุญาตไม่ยัดที่แล้วกันนะครับดูเก่าดูชอบดูสวยนะฮะจัดไปนะครับ500 บาทนะพี่นะรายการที่15นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่16ครับ เนี่ย หนึ่งในพระพิมพ์หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะพี่นะไม่ค่อยได้เจอแล้วนะเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นพระ ขุนไกรนะฮะขุนไกรเนื้อชิ้นเขียวนะครับองค์นี้เป็นชิ้นเขียวนะพี่นะ นี่ฮะ ขุนไกรเนื้อชิ้นเขียวนะครับขึ้นสุพรรณบุรีนะพี่นะ นี่ฮะ ผมจำชื่อกุไม่ได้นะครับนะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับนะแต่ว่าเป็นพิมพ์นี้นะฮะพิมพ์ขุนไกรนะครับนะ เนื้อชิ้นเขียวนะครับรายการที่16นะฮะ500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่17ครับ องค์นี้เป็นพระ นั่งซุ้มเรือนแก้วนะพี่นะบางคนก็เรียกว่าเป็นพระพุทธชินราชนะฮะพระพุทธชินราชกุ อะไรนะเขาพนมเพลิงเหรอพี่หรือว่ากระต่ายแกบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะผมจำสับสนระหว่างสองกุนี้นะพี่นะนี่นะฮะ เอาเป็นว่าใครดูชอบก็จัดแล้วกันนะพี่เนาะเป็นเนื้อชินนะครับ องค์นี้เป็นชินเงินนะฮะ นี่ฮะดูชอบจัดได้นะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่17นะครับ500 บาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่18ครับ เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะฮะองค์นี้ก็ นี่นะครับสวยนะฮะสวยเก่านะครับคราบเดิมๆนะเต้าหู้ขึ้นไม่ได้ขึ้นเต็มนะพี่นะขึ้นแบบเนี้ยเหมือนเขาไปวางแปะกับอะไรอยู่นะครับเนาะคราบเต้าหู้มันก็เลยขึ้นมาแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะครับ เนื้อหาเก่านะพี่นะเก่าแห้งสวยเลยนะครับ รายการที่18นะครับ500 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่19ครับ องค์นี้เป็นพระชัยนะพี่นะพระชัยอยุธยานะครับพระชัยอยุธยานะฮะเจ้าของเดิมบอกว่าเป็น อะไรนะพระชัยอยุธยาทรงเครื่องนะครับองค์นี้ก็เก่าสวยนะพี่นะเนื้อโลหะ แก่ทองนะครับเนาะแก่ทองนะฮะ เนี่ยครับ สวยๆใสๆเลยนะพี่นะ พระออกขาวหน่อยนะครับเนาะเจ้าของเพิ่งล้างมาได้เมื่อ ตอนต้นปีหรือไงนี่แหละที่เขาบอกผมนะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็ได้มาแบบนี้นะพี่นะขายตามสภาพนะครับ รายการที่19นะครับ500 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่20ครับ องค์นี้เป็นพระลีลาซุ้มดอกไม้นะครับนะเป็นว่านนะพี่นะเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านหน้าเงินนะฮะก็คือแผ่นบุด้านหน้าเนี่ยเป็นแผ่นเงินนะครับเนาะ นี่นะฮะ ว่านหน้าเงินนะครับนะลีลาซุ้มดอกไม้พระพุทธศิลป์สวยมากนะพี่นะองค์นี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะนี่ครับ สุโขทัยนะพี่นะแบบนี้นะฮะ พุทธศิลป์สวยมากนะครับว่านหน้าเงินนะพี่นะรายการที่20นะครับ500 บาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่21ครับ เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้นะครับนะเหรียญติดมาเหมือนกันนะฮะเหมาติดมานะพี่นะเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจปีนะพี่นะนี่นะฮะ ขอบดีนะพี่นะขอบเก่าเลยนะฮะ ดูชัดๆนะพี่นะ นี่นะครับ เก่าสวยนะก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปีไหนนะพี่นะแต่เหรียญเป็นห่วงเชื่อมนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะฮะรายการที่21นะครับ500 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่22ครับ องค์นี้เป็น พระสวนเดี่ยวนะพี่นะนี่นะฮะ สวนเดี่ยวนะครับบล็อกขยื่นนะฮะนี่ครับ สองข้างนะพี่นะสวนเดี่ยวนะฮะ องค์นี้รายการที่22นะครับเป็นสวนเดี่ยวเนื้อชิ้นเงินนะฮะ ดูชอบจัดได้นะพี่นะ รายการนี้เอาไป700 บาทแล้วกันนะพี่นะเอา700นะฮะ นี่ครับ มีรายการ700มีอยู่2รายการนะพี่นะวันนี้นะฮะสวยทั้งคู่นะครับนะสวยทั้งคู่นะครับคือต้องแจ้งพี่นะครับเนาะบางทีบางอย่างทุนมาไม่เท่ากันนะครับเนาะก็บางชุดก็เหมามาแพงบางชุดก็ได้มาถูกอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็จะมาเฉลี่ยทุนกันนะครับก็บางองค์ก็เลยจะมีแบบแพงบ้างถูกบ้างนะพี่เนาะขายตามทุนนะฮะ ไม่ได้ มาขายแบบบวกกันแบบกำไรทุ่มๆอะไรจริงจังนะพี่นะขายตามทุนนะครับแบ่งปันได้แบ่งปันนะฮะ ชมชอบยังไงชมชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้นะครับ อ่ะรูปภาพเพิ่มเติมก็อย่างที่บอกนะฮะแอดไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้เดี๋ยวผมส่งให้ชมนะฮะรายการที่22นะครับเป็นส่วนเดี่ยวนะฮะส่วนเดี่ยวนะครับ อันนี้เอาไป700นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่23ครับนี่ฮะจิ๋วๆครับ เป็นหลวงปู่ศุกร์นะพี่นะองค์นี้เป็นตัดชิดนะครับหลวงปู่ศุกร์เนื้อสำริดนะฮะ องค์นี้สำริดเลยนะพี่นะนี่ครับ สวยๆแบบนี้นะฮะหลวงปู่ศุกร์เนื้อสำริดนะครับรายการที่23นะครับเอาไป700บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่24ครับ นี่ครับนานๆเจอมันนะฮะ มันๆแบบนี้นะ เป็นพระนางพญานะครับองค์นี้เป็นอกนูนเล็กนะฮะ สภาพใช้นะพี่นะเนื้อหาแก่งสวยนะครับแก่งแบบแก่งมากๆเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็ เม็ดแร่นะพี่นะสวยสวยเลยนะครับ พระผ่านสภาพการใช้งานนะพี่เนาะแจ้งเลยนะฮะ นี่นะครับใครเก็บพระแบบสวยๆเนื้อจัดๆนะครับเนาะพี่ต้องจัดแล้วนะเม็ดนี้นะครับนะ สวยจัดสวยจริงนะครับนะชิ้นนี้นะครับรายการที่24นะฮะ ขออนุญาตเปิดที่ 1,000 บาทแล้วกันนะพี่นะ ดูให้ชอบจัดได้เลยนะครับ พิมพ์ดีนะพี่นะพิมพ์ดีพิมพ์โดนเลยนะฮะแล้วเนื้อดีมากนะฮะเอาไป1,000 เดียวพี่นะรายการที่24นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่25ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์เตารีดนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนื้อ นวะโลหะนะพี่นะเนื้อออกไปทางนวะเลยนะนี่นะครับ ดูหน้าพระครับคมๆเลยนะฮะแล้วพี่ดูครับเตารีดขึ้นสวยๆแบบนี้เลยนะ หัวแงนๆแบบนี้นะฮะ อ่ะตะไบล่างนะครับชมกันเลยนะฮะ หลังเนียนๆเลยนะพี่นะนี่ครับ รายการที่25นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดนะฮะ เอาไป 1,500 บาทละกันพี่นะเอาไป 1,500นะครับเนาะนี่ฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่26ครับ เบี้ยแก้นะครับนะชิ้นนี้นะครับ เป็นเบี้ยแก้นะครับผมดูเป็นหลวงปู่บุญนะครับเนาะวัดกลางบางแก้วนะครับ ห่วงสองนะฮะ ถักเชือกสวยๆแบบนี้นะครับ ลงรักนะฮะถักเชือกลงรักเข้มๆเลยแบบนี้นะฮะ ดูชอบจัดได้นะพี่นะชิ้นนี้นะครับรายการที่26นะฮะเบี้ยแก้นะพี่นะเอาไป 1,500 นะครับนะชิ้นนี้นะครับนะเอาไป 1,500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่27ครับ นี่ครับของเด็ดของแรนะฮะ บ้านๆเดิมๆนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนะองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพี่ดูเม็ดขี้ตา โคตรสวยครับนี่ฮะแล้วดูจมูกครับชมพู่เลยนะ ชิ้นนี้บ้านๆเลยนะพี่นะนี่ฮะ ผมยังไม่ได้ดึงออกยังไม่ได้ปัดออกเลยนะครับ ได้มานี่คือแบบผมอยากจะคงสภาพเดิมไว้เลยนะองค์เนี้ยคลาสสิกมากนะฮะแล้วดูครับเข็บ ตะเข็บข้างนะ นี่ฮะวิ่งสวยมาก องค์นี้มีแร่ด้วยนะพี่นะ เนื้อหาดีมีแร่นะครับเนี่ยเห็นเป็นเม็ดๆเลยนะครับแร่ นี่ครับตะเข็บข้างสวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วพี่ดูก้นครับ โคตรธรรมชาติเลยนะพี่นะ นี่ฮะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนะหลวงพ่อเงินนะฮะ วัดบางคลานนะพี่ดูแล้วพี่ดูความคมนะครับนี่ครับ สังคาม้วนๆสวยๆนะฮะอ่ะไม่ต้องบิวเยอะนะพี่นะเก่าจัดเก่าจริงนะฮะ ดูสวยดูเก่าเลยนะพี่นะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,500 บาทนะพี่นะเอา 2,500 พอพี่นะครับแบ่งปันเลยนะไวๆเลยนะพี่นะใครดูชอบจัดได้จัดเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะพี่นะรายการที่28นะครับ นี่ครับคุดนะฮะชิ้นนี้นะครับเป็นคุดหลวงพ่อวรานะคุดหลวงพ่อเสงนะชิ้นนี้นะครับคุดหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับ ตัวคุดเป็นกระไหลเงินพ่นทรายนะครับนี่ฮะ กระไหลเงิน อะไรนะเขาเรียกเงินพ่นทรายใช่ไหม มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับคุดหลวงพ่อเสงนะปี22นะพี่นะ ดังเหมือนกันนะพี่นะนี่ฮะ พ่อเสงวัดบางนานะครับ มาพร้อมเลี่ยมเงินนะพี่นะเอาไป 2,500 พี่นะฮะ 2,500 บาทนะครับนะหรือชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้นะพี่นะผมคุยง่ายอยู่แล้วนะครับพี่ๆที่เคยซื้อหากันนี่เข้าใจเลยนะฮะรู้เลยว่าผมคุยง่ายนะครับเนาะอ่ะจบแล้วนะครับนะรายการนี้นะครับรายการที่ 28 เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ พี่ๆที่ สนใจนะครับที่ชมชอบชิ้นไหนยังไงทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0919285535 นะครับ 0919285535 นะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับแอดไว้ได้เลยนะฮะ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะพี่นะไลน์แอดก็จะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่มาลงกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ